เลขาเดย์เล่าให้ฟัง บังบ่าวสมนึกแก้วอาภรณ์กัปตันนรายูไนเต็ดวัย 39 ปี เล่นกับนรายูไนเต็ดมาติดต่อกันถึงฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 7 ตั้งแต่ฤดูกาล 2018 และเคยเล่นนราธิวาส FC คว้าแชมป์โซนในปี 2009 ก่อนที่จะมีการตั้งลีกภูมิภาคอย่างเป็นทางการในปี 2010 ผลงานที่ดีที่สุดของบังบ่าว เคยคว้าแชมป์2ครั้ง ในปี 2009 คว้าแชมป์โซนใต้ และไปเล่นรอบประเทศได้อันดับ 3 รองจากราชประชานนทบุรี และเชียงรายยูไนเต็ด พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นดิวิชั่น 1 ในตอนนั้น แชมป์โซนใต้อีกครั้งในปี 2007 กับคาเดซ่าสตูลยูไนเต็ด เข้าไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในระบบน็อกเอาท์เหย้าเยือน แต่พ่าย BTU สบุญฤทธิ์ 2 เกมสกอร์รวม 1-1 พ่ายจุดโทษ 8-7 ตกรอบ 12 ทีม ในปี 2015 เคยพาปัตตานี FC ไปเล่นเพลย์ออฟกับอุดรธานี FC ในรอบก่อนแชมเปี้ยนส์ลีกผลเสมอ 0-0 ในเกม และพ่ายจุดโทษ 4-3 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอยุธยา เคยพานารายูไนเต็ดเล่นเพลย์ออฟในยุคที่ยังมี Thaileague 3 โซนล่าง ในปี 2018 พ่ายอยุธยายูไนเต็ด 2 เกม สกอร์รวม 2-1 สโมสรอาชีพที่เคยเล่น นราธิวาส FC หาดใหญ่ FC สงขลายูไนเต็ด Thaileague กระบี่ FC ดิวิชั่น 1 ปัตตานี FC ภูเก็ต FC นครศรียูไนตี้ คาเนซ่าสตูลยูไนเต็ด นรายูไนเต็ด ในช่วงปลายการค้าแข้งอาชีพ บังบ่าววางแพลนต้องไปเรียนเพิ่มเติมในทางโค้ชเพื่อมาทำงานในวงการฟุตบอลต่อไป บังบ่าวบอกว่าเคยคิดจะหยุดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หยุดคิดว่าร่างกายยังโอเคอยู่ ถ้าปีหน้าทีมยังเอา ก็คิดว่าน่าจะเล่นต่ออีกสักปี ส่วนเด็กๆน้องๆในจังหวัดมีฝีเท้าดีที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่เยาวชน U19 เด็กสานฝันมี 5 โรงเรียน เชื่อว่านารามีน้องๆเก่งๆขึ้นมาทดแทนได้ นอกจากฟุตบอลแล้วยังมีธุรกิจร้านขายจานดาวเทียม ที่ชื่อนาราอินโฟ เป็นของพ่อตาเปิดมากว่า 10 ปีแล้ว เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมาสานต่อครอบครัว นรายูไนเต็ดปีนี้กระแสดีมาก ได้ทั้งโบ๊ทคำสิงห์และซีซาสมาช่วยโปรโมท ขายเสื้อได้เยอะจนโรงงานผลิตไม่ทัน แฟนบอลมาจากทุกสารทิศ บางคนมาจากต่างอำเภอ อาจจะจันเต็มหมดไม่พอรองรับ ขอบคุณแฟนกอและพิฆาตทุกคนครับ